สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล1/1ทุกคนค่ะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 35 ของการเรียนออนไลน์กันแล้วนะคะ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าอะไรคะ ท่องแดนอาเซียนค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะกิจกรรมแรกในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวและจังหวะตามอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่คุณครูนำมาวันนี้นะคะ เด็กๆอยากดูหรือยัง อยากดูเราไปดูกันเลยค่ะ อะไรเอ่ยเก่งมากเลยค่ะธงอาเซียนนะคะ ที่เด็กๆวาดภาพกันเมื่อวานเห็นไหมคะธงอาเซียน มีสีอะไรบ้างคะเด็กๆ สีน้ำเงิน สีขาว สีแดง และสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณครูโบกธงช้าๆ ให้เด็กๆเดินเด็กๆเดินเลยค่ะ ถ้าครูโบกธงเร็วๆ เด็กๆทำไงคะ วิ่ง เก่งมากเลยค่ะ ถ้าครูโบกธง2ครั้ง แสดงว่าหยุดในท่านั้นทันทีนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งถ้าครูโบกธงช้าๆ เด็กๆทำยังไงคะ เดิน เดินช้าๆ เดินไม่ให้ชนกับเพื่อนไม่ให้ชนอะไรนะคะ เดิน เว้นช่องว่าง ถ้าครูโบกธงเร็วๆ นี่ เด็กๆทำไงคะ วิ่ง วิ่งแต่ว่าไม่ให้ชนกันนะคะ ไม่ให้ล้ม ถ้าครูโบกธง2ครั้ง แสดงว่าหยุดในท่านั้นทันทีที่ธงที่ครูนำมาธงอะไรคะ ธงอาเซียนนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนหมดเวลา เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ กำ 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 แบ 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 ตบ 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 กำ แบ ตอกตะปูก๊อกก๊อก ตอกตะปูก๊อกก๊อก ตอกไม่ดีเดี๋ยวนิ้วถลอก ลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลาลาลา ค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมแรกกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สำหรับกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ